ลงอะไรมา
ตู้ครับ
มาคนเดียวเหรอ
คนเดียวครับ
จะไปลงไหนเนี่ย
สยามคราฟครับ
ออกหน้าเลย ซ้ายหน้า
ไปลงจากรถหน่อย
ครับ
ลงจากรถหน่อย มาใคร
คนเดียวครับ
ครับ ขออนุญาตลงจากรถหน่อยพี่
ไปไหนครับ
ลงไปขวาหน่อย
แล้วทำไมต้องตรวจผมครับเนี่ย ครับ
มีใครอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่ครับ
ถ่ายเรื่องอะไรฮะ
อ้าว ผมก็ต้องป้องกันผมไว้ก่อน
ไม่ใช่ เราไปไหน ทำงานอยู่ที่ไหนครับ
ทำงานเนี่ยผมก็วิ่งอยู่นี่ประจำแหละ
ถ่ายแล้วลงไลฟ์สดไหมน่ะ
ไม่ได้ไลฟ์ครับ ถ่ายวิดีโอ
ไม่ใช่ ถ้าไปไลฟ์เลย ตรงไลฟ์สดอะ มันนั่น ถ้าเราถ่าย
ด้านในเลยครับ
<laughs>
พี่วิ่งรถอะไรอยู่นะครับนะ
ครับ
ว่าขับรถอะไรอยู่ ว่าวิ่งเพราะว่าขับรถอะไรบรรทุกอะไร
ถึงต้องยืนผมดูผมขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ผมมาถามดูว่าจะให้ไปผมจะบอกให้ไปเลย มันมีบัตรไหมเอาบัตรไหมผมมันเอาฉีดทิ้งไปเลยฉีดทิ้งไปเลย นี่ฉีดทิ้งไปเลย เอาบัตรมาให้ผมหน่อย บัตรที่บัตรประชาชนเอาบัตรมาให้ผมดูหน่อย
ไม่จะตรวจอะไรผมอ่ะ
บัตรประชาบัตร
จะตรวจฉี่ผมก็จะตรวจให้แหละเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้ตรวจผมว่าดูบัตรประชาชนหน่อยเดี๋ยวว่าจะทำประวัติไว้
ถ่ายตัวเราถ่ายไปเลยนุ่ม ไม่ว่าหรอก
แล้วจะทำประวัติอะไรผมอ่ะ
ไม่ถ้าว่าสมมติว่าพี่เอาไปลงเฟซลงอะไรขึ้นมาเนี่ยมีการคอมเมนต์เจ้าที่ตำรวจเสียหายจะได้ตามถูกว่าพี่เป็นคนถ่ายแค่นั้นเองครับ
เดี๋ยวผมจะได้มี
ไม่ว่าถ่ายไปเลย
ค่ะ
โอเคลูกพี่
จะ ตรวจเยี่ยวผมก็ให้ตรวจแล้ว
เอาไป
เอาว่าง มารถอะไรเห็นไป มาขนาดนี้เหรอ
ครับ
รถบรรทุกอะไรเนาะ
เป็นตู้กระดาษครับเศษกระดาษลงสยามคาครับ
แล้วบ้านเราอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่นี่แหละครับ
อยู่ไหนแล้วอยู่นี่อยู่นี่บ้านผมอยู่นี่
เนี่ยผมมา
แล้วบ้านผมอยู่นี่แล้วบ้านเราอยู่ไหนอ่ะ
ก็เนี่ยครับท่าเบียเท้าเนี่ย
อยู่โมอะไร
อยู่โพรงมะเดื่อหมู่2ครับ
หมู่สอง
หนองเอ้ยไม่ใช่โพรงมะเดื่อหนองปักโลง
เออหนองประโลงอยู่ข้างในนี่หมู่สองอ่ะใช่ไหม
ครับ ครับ
เออแล้วไปถ่ายนะไปลงหน้าบอกก่อนนะเอาบ้านผู้ใหญ่สัมภาษณ์
ครับ
รู้เปล่า
ครับ
ถ้าไปลง